สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นม ห้า นะครับผมยังจำได้ไหมเอ่ยว่าครูชื่ออะไรเอ่ยครูชื่อครูแม็กนะครับแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งเผื่อใครลืมเนาะสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูลอ่าการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นขั้นตอนขั้นตอนที่สองของวิทยาการคำนวณของข้อมูลเนาะถ้าใครยังจำได้ครั้งสัปดาห์ที่แล้วครูเนี่ยอธิบายถึงภาพรวมของวิทยาการคำนวณไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้างเนาะมีกี่ขั้นตอนยังจำได้ไหมเอ่ยมีทั้งหมดห้าขั้นตอนเนาะซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นขั้นตอนขั้นตอนที่สองนั่นเองนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลคืออะไรการเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นขั้นตอนหนึ่งของกระบวนการทางสถิติครับผมที่มีความสำคัญอย่างมากเลยเพื่อได้มาซึ่งข้อมูลที่ตอบสนองถึงวัตถุประสงค์ของเรานะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นคำที่ประกอบขึ้นมาจากคำสองคำครับผมคำแรกคือการเก็บข้อมูลหมายถึงการเก็บข้อมูลข้อมูลนั้นขึ้นมาใหม่และคำที่สองครับผมคือการรวบรวมข้อมูลเป็นการนำเอาข้อมูลที่ผู้อื่นได้เก็บไว้แล้วมาใช้งานหรือว่ารายงานในเอกสารต่างๆเพื่อนำมาวิเคราะห์ต่อนั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมก่อนจะเก็บรวบรวมข้อมูลได้เนี่ยเราต้องรู้จักประเภทของข้อมูลก่อนเนาะถ้าแบ่งตามการแทนค่าของข้อมูลแล้วนะครับข้อมูลแบ่งทั้งหมดสี่ชนิดด้วยกันอ่ามีอะไรบ้างอย่างแรกครับผมข้อมูลเชิงตัวเลขตามชื่อเลยครับผมเป็นข้อมูลที่สามารถนำไปคำนวณได้อาจอยู่ในรูปแบบของจำนวนเต็มทศนิยมเศษส่วนก็ได้ครับผมเป็นลักษณะของตัวเลขเนาะแบบที่สองครับผมข้อมูลตัวเลขและตัวอักขระข้อมูลชนิดนี้นะครับไม่สามารถนำไปคำนวณต่อได้เนาะแต่อาจนำไปเรียงลำดับเพื่อมีความหมายได้อย่างเช่นชื่อของตัวเรานามสกุลเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยเลขบัตรประชาชนเนาะมีใครเอาเลขบัตรประชาชนไปคำนวณไหมครับไม่มีเนาะครับเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่าแบบที่สามครับผมข้อมูลชนิดตัวอักษรตัวเลขข้อมูลชนิดนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลขอยู่ปนกันครับมีลักษณะพิเศษเพื่อใช้สื่อความหมายต่างๆเนาะอย่างเช่นกระดาษ เอ สี่ เงินห้าร้อยดอลลาร์หรือว่าอีเมลของเราที่จะประกอบไปด้วยตัวอักษรและตัวเลขก็ได้นะครับและข้อมูลชนิดสุดท้ายคือข้อมูลชนิดมัลติมีเดียข้อมูลชนิดนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีเนาะก็คือข้อมูลในรูปของภาพต่างๆสื่อวิดีโอต่างๆเป็นต้นเนาะนะครับหรือข้อมูลตามพวก YouTube TikTok Facebook อย่างนี้ทั่วไปเลยนะครับถ้าแบ่งตามแทนข้อมูลอาจจะมีสี่ชนิดแต่ประเภทของข้อมูลถ้าแบ่งตามแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นสามารถแบ่งได้ทั้งหมดสองประเภทด้วยกันครับผมประเภทที่หนึ่งข้อมูลปฐมภูมิเคยได้ยินกันไหมเอ่ยข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลข้อเท็จจริงรายละเอียดที่ผู้เก็บข้อมูลนั้นน่ะลงไปเก็บข้อมูลด้วยตัวเองอย่างเช่นผมเป็นผู้เก็บข้อมูลผมก็ไปสัมภาษณ์ข้อมูลจากผู้ค้าการสัมภาษณ์การสังเกตการทดลองด้วยตัวเองหรือการทดสอบการวัดหรืออะไรก็ตามที่ทำด้วยตัวเองแล้วได้ข้อมูลข้อมูลนั้นมาข้อมูลประเภทนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามครับผมเราจะเรียกข้อมูลประเภทนี้ว่าข้อมูลปฐมภูมิ อย่างที่สองครับผมข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลทุติยภูมิคือข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดที่ผู้อื่นรวบรวมไว้แล้ว แล้วเราไปนำข้อมูลนั้นมาใช้งานครับผมไม่ต้องลงมือเก็บด้วยตัวเอง มีคนมาเก็บให้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราเอามาใช้งานเฉยๆ ตัวอย่างเช่น ค่าสถิติตามเว็บไซต์ต่างๆ รายงานทะเบียนสมรสรายงานต่างๆ ประจำปี เอกสารต่างๆ ที่เขาใช้เผยแพร่ในเว็บเนาะ ข้อมูลพวกนี้เรามีหน้าที่แค่ไปรวบรวมจากที่ต่างๆ มาใช้งานได้เลย เราไม่ใช่เป็นคนไปสำรวจเองว่าสมมติเราอยากต้องการค่าสถิติ เราไม่ได้สำรวจเองว่าสุดท้ายแล้วสถิตินะตรงนั้นน่ะเราเอามาจากไหนกันแน่ เรามาจากเว็บไซต์ ซึ่งเขารวบรวมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เรามีหน้าที่แค่ใช้งานอย่างเดียวเลย นี่คือข้อมูลทุติยภูมิครับผม ข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยเป็นข้อมูลหลักที่เราใช้ในการทำโครงงานทำวิจัยต่างๆ เพราะว่าข้อมูลจากการสำรวจหรือว่าข้อมูลปฐมภูมิเนี่ยมีน้อยมากครับผมที่เราจะเก็บด้วยตัวเองเนาะ ต่อมาครับผมเรื่องที่สำคัญมากๆเลย คือเรื่องของ attribute attribute คืออะไร attribute หมายถึงคุณลักษณะเฉพาะที่ระบุถึงคุณสมบัติของวัตถุสิ่งของหรือสิ่งที่เราสนใจต่างๆ หรือว่าระบุลักษณะเฉพาะของข้อมูลที่เราต้องการนั่นเองนะครับผม ตัวอย่างเช่น เราต้องการข้อมูลของนักเรียนหนึ่งคน นักเรียนคนนั้นจะมี attribute อะไรบ้าง ก็จะมีชื่อ มีเพศ อายุ ส่วนสูง น้ำหนัก วันเดือนปีเกิด พวกนี้เป็น attribute หมดเลย หรืออาจจะเป็นอะไรได้อีก เบอร์โทรศัพท์ได้ อะไรก็ได้ครับที่เป็นข้อมูลของเด็กคนนั้น ถือว่าเรานับหัวข้อพวกนี้เป็นว่า attribute ทุกอย่างเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เด็กก็ได้ อาจจะเป็นคุณสมบัติของสิ่งของก็ได้ อย่างเช่นเก้าอี้ เก้าอี้มีคุณสมบัติหรือ attribute อะไรบ้างครับ แข็งแรง ทนทาน มีสี่ขา ทำมาจากวัสดุอะไร เช่นไม้ เหล็ก โลหะ หรืออะไรก็ได้ พวกนี้ครับผมคือ attribute หรือคุณลักษณะเฉพาะของข้อมูลที่เราต้องการ ก่อนที่เราจะไปเก็บข้อมูลต่างๆ เราควรกำหนด attribute ของข้อมูลที่ต้องการให้ชัดเจนด้วย เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บข้อมูลเนาะ อย่างที่บอกไปข้างต้นใช่ไหมครับว่าแหล่งข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่เราใช้งานกันบ่อยมาก คงมีคนแค่ไม่กี่คนหรอกครับที่ออกไปสำรวจข้อมูลด้วยตัวเอง เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตัวเองทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเลยมีแหล่งข้อมูลทุติยภูมิที่น่าสนใจมาให้เราได้รู้กันครับผม ที่แรกครับผมเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู หมดเลยนะครับ ห้า ที่ ที่แรกนะครับเป็นเว็บไซต์การให้ข้อมูลของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลครับผมเป็นเว็บไซต์ที่บอกข้อมูลหลายอย่างครับผมที่รัฐบาลเนี่ยได้รวบรวมมาขึ้นเว็บไซต์เนาะใครอยากได้ข้อมูลอะไรลอง search เข้าไปในเว็บไซต์นี้ดูนะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลต่างๆมา อันที่สองครับผมเป็นเว็บไซต์ข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นเว็บไซต์ที่บอกข้อมูลเชิงสถิติเพียวๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสถิติประชากร แรงงาน การศึกษา ศาสนา สุขภาพ หรือเรื่องอะไรก็ได้ครับที่ต้องการเป็นสถิติ เราสามารถใช้เว็บไซต์เว็บไซต์นี้เข้าไปหาข้อมูลสถิติต่างๆได้นะครับ เว็บไซต์ที่สามครับผม เว็บไซต์การให้ข้อมูลของสำนักงานกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เว็บไซต์นี้บอกถึงอะไร เว็บไซต์นี้บอกถึงข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทย และข้อมูลทางด้านสังคมของประเทศไทยทั้งหมดนะครับอยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเศรษฐกิจเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงเศรษฐกิจเมื่อก่อนเป็นยังไงเหตุการณ์ฟองสบู่แตกเมื่อปี สี่สิบ เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้เพื่อหาข้อมูลมาได้แถวสุดท้ายครับผมรวบรวมสามเว็บไซต์นะครับสามเว็บไซต์แรกที่ครูพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์ของประเทศไทยเนาะแต่สามเว็บไซต์ที่เหลือเป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศเรียงตามลำดับเลยนะครับผมเว็บไซต์แรกเป็นข้อมูลของสหราชอาณาจักรอันที่สองของสหภาพยุโรปครับผมและก็อันสุดท้ายขององค์การสหประชาชาติเป็นสามเว็บที่รวบรวมข้อมูลนานาชาติเอาไว้ก็ได้เนาะเผื่อต้องการข้อมูลของต่างประเทศอย่างที่ดังๆตอนนี้คือเรื่องอะไรครับไวรัสโคโรนาใช่ไหมประเทศสหรัฐอาจจะมีการรวบรวมข้อมูลไว้ว่าตอนนี้มีประชาชนกี่คนแล้วที่ติดไวรัสไปอาจจะขึ้นในเว็บไซต์นี้ก็ได้ถ้าเกิดต้องการข้อมูลทางสถิติที่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยสามารถเข้าไปหาที่เว็บไซต์พวกนี้ได้เนาะ นี่คือแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจริงๆแหล่งข้อมูลเนี่ยมีอีกหลายแหล่งมากมายด้วยกันแต่ครูไม่ได้เอาขึ้นมาในวันนี้เนาะเราลองไป search หาดูดีๆนะครับมีหลายอย่างมากเลย ก่อนที่เราจะไปเก็บรวบรวมข้อมูลกันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องวิเคราะห์อย่างมากเลยครับนั่นคือความเหมาะสมของแหล่งข้อมูล การเลือกใช้แหล่งข้อมูลที่ไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะมีการบิดเบือนหรือทำให้เกิดข้อสรุปที่ผิดพลาดได้นอกจากนี้ยังสามารถทำให้เกิดอันตรายและสร้างความเสียหายในรูปแบบต่างๆก็ได้ครับอย่างเช่นเราไปเอาข้อมูลที่แหล่งข้อมูลไม่น่าเชื่อถือมามามาวิเคราะห์เสร็จสรรพเลยวางแผนอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสุดท้ายทำให้เกิดความเสียหายต่อเราอย่างเช่นขาดทุนถ้าเป็นเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจเนาะหรือการทำค้าขายทำให้ขาดทุนเป็นต้นความเหมาะสมของแหล่งข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับแต่ความเหมาะสมของแหล่งข้อมูลเนี่ยมีอะไรบ้างมันจะประกอบด้วยห้าอย่างด้วยกันครับผมอย่างแรกคือความทันสมัยของข้อมูลอย่างที่สองความสอดคล้องกับการใช้งานอย่างที่สามความน่าเชื่อถือของข้อมูลอย่างที่สี่ความถูกต้องและอย่างที่ห้าจุดมุ่งหมายของแหล่งข้อมูล ห้าหัวข้อเนี่ยต้องพิจารณาอย่างละเอียดเลยครับสำหรับการเลือกแหล่งข้อมูลแต่ละแหล่งไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาข้อมูลมาจากที่ไหนก็ได้นะความทันสมัยของข้อมูลครับหัวข้อที่หนึ่งข้อมูลเนี่ยต้องมีการตรวจสอบเสมอว่าข้อมูลนั้นน่ะมีการเผยแพร่มาเมื่อใดมีการสำรวจและปรับปรุงล่าสุดเมื่อใดนอกจากนี้ปัญหาที่เราสนใจนั้นน่ะเราต้องวิเคราะห์ด้วยว่าสามารถใช้ข้อมูลที่มันเก่าได้หรือเปล่าตัวอย่างเช่นอยากประมาณค่าสถิติของคนที่ใช้รถปัจจุบันเราจะใช้ข้อมูลของปีสามสิบได้ไหมก็ไม่ได้ถูกปะอาจจะเป็นต้องใช้ข้อมูลที่มันล่าสุดหน่อยอย่างเช่นของปีหกสิบสองหรือปีหกสิบเอ็ดเพื่อประมาณค่าคนใช้รถยนต์ในปัจจุบันในอนาคตเนาะอย่างเงี้ยครับผมแต่บางอย่างบางคำถามก็สามารถใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลในอดีตได้เหมือนกันเนาะอันนี้แล้วแต่คำถามที่เราตั้งนะครับนั่นคือเรื่องของความทันสมัยของข้อมูล ข้อที่สองความสอดคล้องของการใช้งานในการนำข้อมูลมาใช้งานนั้นน่ะเราต้องตรวจสอบด้วยครับว่าข้อมูลที่นำมาเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เราต้องการหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับจำนวนคนใช้รถถูกไหมแต่เราไปหาข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเรือคนใช้เรือมันเกี่ยวข้องกันไหมก็ไม่เนาะเพราะงั้นความสอดคล้องเนี่ยต้องหาให้สอดคล้องกับประเด็นคำถามหรือสิ่งที่เราสนใจตั้งตั้งแต่แรกนะครับถ้าไปหาสิ่งประเด็นนอกเหนือจากนั้นมามันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นอย่างที่สามครับผมความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลควรพิจารณาครับว่าแหล่งข้อมูลเนี่ยเผยแพร่โดยใคร คนที่เผยแพร่เนี่ยมีความชำนาญมากพอที่จะเผยแพร่เรื่องดังกล่าวหรือเปล่า หรือว่าสามารถติดต่อผู้เผยแพร่ข้อมูลนั้นๆได้หรือไม่ สมมุตินะครับว่าครูอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับวงการฟุตบอล ว่าฟุตบอลใครเตะเก่งบ้าง ใครเตะไม่เก่งบ้าง ใครนู่นนี่นั่นบ้าง ครูต้องไปถามใครครับ ครูต้องไปถามเซียนฟุตบอลถูกไหม ถ้าครูไปถามเซียนพระเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นแหล่งข้อมูลที่ตรงตามวัตถุประสงค์ของเรา ลักษณะประมาณนั้นเนาะ ความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลน่ะ มันจะมีเว็บเว็บไซต์หนึ่งที่หลายๆคนชอบเข้าไปใช้งานมากเลย นั่นคือวิกิพีเดีย วิกิพีเดียคิดว่าแหล่งข้อมูลเนี่ยน่าเชื่อถือไหมครับ อ่าหลายๆคนอาจคิดว่าน่าเชื่อถือเนาะ เพราะมันหาง่ายๆ แต่ครูบอกไว้นะตอนนี้เลยนะครับว่าวิกิพีเดียเป็นแหล่งข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือเลย เพราะว่าตัวเว็บไซต์วิกิพีเดียเนี่ยไม่ว่าใครก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ แปลว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าใครเป็นคนแก้ไขล่าสุด เพราะฉะนั้นใครจะใช้วิกิพีเดียเป็นแหล่งข้อมูลเนี่ยควรพิจารณาดีๆนะครับ หัวข้อต่อมาครับ ความถูกต้องแม่นยำ ควรมีการตรวจสอบความถูกต้องพื้นฐานของข้อมูลด้วย ว่าข้อมูลเนี่ยมีการนำไปอ้างอิงถึงที่อื่นหรือเปล่า มีการมีคนใช้ข้อมูลชุดนี้เยอะหรือเปล่านะครับ หรือว่าข้อมูลเนี่ยมีการตรวจสอบความถูกต้องมาแล้วก่อนมาเผยแพร่หรือเปล่า เรื่องนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับ ความถูกต้องแม่นยำเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดข้อมูลผิดๆอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะ อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งที่เรากำลังจะทำก็ได้ ถ้าเป็นธุรกิจก็อาจเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ และอย่างสุดท้ายครับผมคือจุดมุ่งหมายของแหล่งข้อมูล มันจะคล้ายๆกับก่อนหน้านี้เนาะ จุดมุ่งหมายของแหล่งข้อมูลเนี่ยต้องตรวจสอบด้วยว่าข้อมูลดังกล่าวถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป้าหมายใด เช่น ข้อมูลนั้นเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่เลย แต่ใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้น หรือว่าข้อมูลนั้นเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่เหมือนกัน แต่ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้น แหล่งข้อมูลพวกนี้มีจุดมุ่งหมายของมันอยู่ เพราะงั้นเราควรเลือกให้ถูกประเภทต่อคำถามของเรา ว่าเราควรใช้อะไร ถ้าเราทำเกี่ยวกับการศึกษา เราก็ต้องไปหาแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวกับการศึกษามา ถ้าเราทำเกี่ยวกับการโฆษณา เราก็ทำไปหาแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวกับการโฆษณามา แต่ถ้าทำการโฆษณาแล้วไปหาแหล่งข้อมูลการศึกษาจะมีประโยชน์ไหม อาจจะมีครับ แต่อาจจะได้ประโยชน์ไม่เต็มที่ ต่อมาครับ เมื่อเรารวบรวมข้อมูลได้แล้ว การรวบรวมข้อมูลมันไม่ได้จบแค่นั้น มันจะมีขั้นตอนของการเตรียมข้อมูลอยู่ด้วย การเตรียมข้อมูลคืออะไรครับ การเตรียมข้อมูลคือการเตรียมข้อมูลให้พร้อมสำหรับการประมวลผลมากที่สุด ข้อมูลที่เราเตรียมต้องมีความถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ และไม่มีค่าผิดปกติต่างๆ อย่างที่บอกครับ เรารวบรวมมาได้ ถ้าเกิดเราไม่มีการขั้นตอนของการเตรียมข้อมูลเลย เราส่งข้อมูลของเราส่งออกให้เขาวิเคราะห์เลย อาจจะเกิดข้อมูลไม่ถูกต้อง ข้อมูลที่เรารวบรวมมา ชื่อไฟล์อาจจะเป็นสถิติประชากรปี ห้าสาม แต่จริงๆแล้วมันเป็นสถิติประชากรปี สี่สิบ เนื้อในก็ได้ ถูกไหมฮะ เพราะงั้นเลยต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย ซึ่งขั้นตอนของการเตรียมข้อมูลเนี่ยสามารถแบ่งได้สองประเภทด้วยกัน คือขั้นตอนของการทำความสะอาดข้อมูล และขั้นตอนของการแปลงข้อมูลนะครับ มาถึงขั้นตอนแรกของการเตรียมข้อมูลเนาะ การทำความสะอาดข้อมูลครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการทำความสะอาดข้อมูลที่เรารวบรวมมาทั้งหมดก่อนหน้านี้เนาะ ข้อมูลที่รวบรวมมานั้นอ่ะอาจจะมีข้อผิดพลาดต่างๆก็ได้ครับผมที่ไม่เหมาะสมต่อการนำไปวิเคราะห์ข้อมูลต่ออย่างที่เคยยกตัวอย่างไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ ในนี้ครูวงไว้เลยเนาะว่าข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง ในนี้จะเห็นได้ว่ามีข้อผิดพลาดก็คือค่าของ หนึ่งแสน ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ กับค่าของค่าว่างช่วงของปี หก หนึ่ง และปี หกสอง การทำความสะอาดข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่มีแค่พิมพ์ผิดหรือค่าว่าง อาจจะมีถึงรูปแบบที่ต่างกันก็ได้ครับ อย่างเช่นทางซ้ายของตารางนะครับมันเป็นเดือนหมดเลย อยู่ๆจะมีปีโผล่มาปีหนึ่งก็ไม่ได้ อย่างนี้นะครับ เพราะงั้นต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนจะนำข้อมูลเข้าสู่ขั้นตอนที่สามนั่นเองนะครับผมอย่างที่สองครับผมการแปลงข้อมูล เป้าหมายของการแปลงข้อมูล คือการเตรียมข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมสำหรับการประมวลผลมากที่สุดครับผม ซึ่งถ้าหากข้อมูลที่ได้มามี attribute อยู่ ก็ควรจะมีข้อมูลอธิบายว่า attribute นั้นๆน่ะคืออะไร ความหมายของ attribute แต่ละ attribute คืออะไร ซึ่งการแปลงข้อมูลนั้นน่ะหลักๆจะมีวิธีการแปลงอยู่สามแบบด้วยกันครับผม การแปลงข้อมูลเนี่ยบางครั้งนะครับข้อมูลที่เราได้มา มันไม่สามารถใช้งานได้เลยทันที เลยทำให้ต้องเกิดการแปลงข้อมูลเกิดขึ้นก่อนนะครับ การแปลงข้อมูลแบบแรกนะครับ การแปลงข้อมูลด้วยการลดจำนวนของข้อมูล เป็นการเลือกเฉพาะข้อมูลที่เราสนใจครับผม โดยการนำข้อมูลอื่นๆที่เราไม่สนใจออกไปนั่นเอง ตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อมูลชุดนี้คือข้อมูลของจำนวนนักเรียนที่เข้ามาใช้บริการสระว่ายน้ำโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ มีหน่วยเป็นคนเนาะของปี หกสิบ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง บอกแต่ละเดือนเดือนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคำถามของเราที่ตั้งไว้ตอนแรกคือสนใจเฉพาะจำนวนนักเรียนที่มาใช้บริการสระว่ายน้ำปี หกสิบสอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าข้อมูลปี หกสิบ กับปี หกสิบเอ็ด เนี่ยจำเป็นไหม ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ เราก็สามารถตัดข้อมูลข้อมูลเนี้ยออกไปได้อ่าก็คือลบออกไปเลย ให้เหลือแค่คอลัมน์ของเดือน สิบสอง เดือนกับคอลัมน์ของปี หกสิบสอง แค่นั้นเองนะครับ นี่คือการลดจำนวนข้อมูล อาจจะลดได้ทั้งคอลัมน์หรืออาจจะลดในแนวแถวก็ได้ ลดแนวแถวเช่นอะไร อย่างตัวอย่างนี้ แนวแถวของมันเป็นเดือนใช่ไหม อาจจะสนใจเฉพาะ หก เดือนแรกก็ได้ เดือนที่ เจ็ด ถึงเดือนที่ สิบสอง ไม่สนใจ อย่างนี้ครับ นั่นคือการลดข้อมูลเนาะ การแปลงข้อมูลแบบที่สองครับผม คือการเพิ่มจำนวนข้อมูล เช่นเดียวกันครับกับการลด การเพิ่มจำนวนข้อมูลเนี่ยสามารถเพิ่มได้ทั้งคอลัมน์หรือแถว เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณหรือการวิเคราะห์มากยิ่งขึ้นนะครับ จากข้อมูลข้อมูลเดิมเลยหน้าตาเป็นอย่างนี้ โจทย์ของครูบอกว่าสนใจจำนวนคนมาใช้งานต่อปีเท่าไหร่ ณ ตอนนี้เรารู้จำนวนคนต่อปีไหม เรารู้แหละ แต่เราต้องมานั่งบวกเลขแต่แต่ละเดือนเพื่อให้ออกมาเป็นจำนวนคนต่อปีถูกปะ เราอาจจะเพิ่มแถวข้อมูลเพิ่มไปหนึ่งแถวคือแถวล่างสุดอย่างนี้ เป็นต้น เกิดอะไรขึ้น แถวล่างสุดคือแถวรวมครับผม ก็คือจำนวนรวมทั้งหมดทั้งปีว่าในปีนั้นนะมีคนเข้ามาใช้สระว่ายน้ำกี่คน ถ้าทำอย่างนี้เป็นการเพิ่มข้อมูลเข้าไป และทำให้คนที่วิเคราะห์ข้อมูลต่อเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น เร็วขึ้น ไม่ต้องมานั่งบวกเลขแต่ละตัวเองใหม่ เพิ่มแถวหรือคอลัมน์ก็ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเพิ่มเป็นคอลัมน์ อย่างในตัวอย่างนี้เนาะ อาจจะเพิ่มคอลัมน์ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าไปก็ได้ ถ้าเกิดต้องการใช้อย่างนี้นะครับ นั่นคือการเพิ่มของจำนวนข้อมูล การแปลงข้อมูลนะครับแบบที่สามเนาะ คือการแปลงข้อมูลด้วยการรวมข้อมูลนะครับ การรวมข้อมูลคืออะไร อาจจะคุ้นๆแบบหน้าเมื่อกี้เนาะ แต่มันคนละแบบกันนะครับ การรวมข้อมูลคือการจัดกลุ่มของข้อมูล ให้มีค่าสอดคล้องกับเงื่อนไขกำหนด attribute ที่สนใจ ตัวอย่างเช่น มีการตั้งคำถามว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นน่ะ มีผู้ใช้บริการสระว่ายน้ำทั้งหมดกี่คน ในกรณีนี้เราอาจจะรวมข้อมูลทั้งหมดคือเดือนตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบสองรวมเป็นแถวสุดท้าย และตัดข้อมูลทิ้งเหลือแค่นี้เพื่อส่งต่อให้เขาวิเคราะห์ต่อก็ได้นะครับนี่คือการรวมข้อมูลแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งการรวมแบบมีเงื่อนไขต่างๆเช่นจำนวนปริมาณคนใช้สระว่ายน้ำปริมาณน้อยปานกลางหรือมากลักษณะนี้เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับจากข้อมูลหน้าตาอย่างนี้ถ้าเราแบ่งตามประเภทว่าคนใช้น้อยคนใช้ปานกลางหรือคนใช้มากนั้นเป็นยังไงจะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นจะเห็นได้ว่า มีการรวมจับกลุ่มเป็นน้อยกว่าหนึ่งร้อยคืออะไรคือจำนวนคนที่มาใช้บริการสระว่ายน้ำน้อยกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมีเดือนไหนบ้างจำนวนคนที่มาใช้บริการสระว่ายน้ำระดับปานกลางหรือหนึ่งร้อยถึงสองร้อยคนมีเดือนไหนบ้าง และจำนวนคนที่มาใช้บริการสระว่ายน้ำระดับมากคือสองร้อยคนขึ้นไปมีระดับไหนบ้างเป็นการรวมกลุ่มข้อมูลขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับในที่นี้ตัวอย่างนี้เนาะครูเอามาแค่เฉพาะปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่านั้นนะครับอ่ะนี่คือการรวมข้อมูลครับผมทำอย่างนี้เพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์ต่อไปเนาะถ้าเราส่งข้อมูลแบบข้อมูลดิบๆเลยไปให้เขาจัดการเองขั้นตอนต่อไปที่เขาต้องการทำก็ต้องเสียเวลามากขึ้นนะครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแปลงข้อมูลสามแบบเหลืออย่างสุดท้ายครับผมการเชื่อมโยงข้อมูลการเชื่อมโยงข้อมูลคืออะไร การเชื่อมโยงข้อมูลจะเกิดขึ้นในกรณีที่ต้องการใช้ข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างที่มีการแพร่กระจายหลายแหล่งข้อมูลข้อมูลมาจากหลายแหล่งนั่นเองหรือไฟล์ข้อมูลที่แตกต่างกันจะใช้การเชื่อมโยงข้อมูลเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อให้ข้อมูลจากหลายหลายแหล่งรวมกลายเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับเพื่อให้คนต่อไปเนี่ยง่ายต่อการวิเคราะห์เหมือนกันนะครับผมตัวอย่างเช่นครูมีข้อมูลรายจ่ายต่อเดือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของจังหวัดกระบี่ นี่คือข้อมูลรายจ่ายต่อเดือนนะครับกับครูมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งคือข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อเดือนของจังหวัดกระบี่เช่นเดียวกัน ครูอยากเอาสองข้อมูลเนี้ยมารวมเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนี่คือการเชื่อมโยงข้อมูลเนาะเพราะฉะนั้น เราต้องเลือก attribute ที่มันมีความสอดคล้องกันในที่นี้คืออะไรครับ มีอะไรที่สองตารางนี้เหมือนกันบ้าง จังหวัดใช่แล้วครับจังหวัดกระบี่เพราะฉะนั้นควรเลยเลือกจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็น attribute ร่วมและนำข้อมูลของสองตารางมาใช้ร่วมกันได้เป็นจังหวัดกระบี่ มีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนเท่าไหร่และรายจ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือนเท่าไหร่ ซึ่งข้อมูลอย่างเงี้ยเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลเป็นเกิดข้อมูลชุดใหม่ เพื่อได้ง่ายต่อการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปเนาะสำหรับวันนี้การเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับมีอะไรบ้างยังจำได้ไหมเอ่ยเมื่อกี้นี้ แหล่งข้อมูลควรเป็นยังไงถูกไหมการทำความสะอาดข้อมูลคืออะไร การแปลงข้อมูลมีกี่แบบและจบด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับในสัปดาห์หน้าครูจะมาพูดถึงวิทยาการข้อมูลหัวข้อที่สาม สำหรับสัปดาห์นี้เราจบกันแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน